เริ่มค่ะ
พนาเพื่อนรัก ผมรักพนา เมื่อตอนปิดเทอมภาคปลาย ผมได้รับเลือกจากโรงเรียนให้ไปประชุมเรื่องการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์ร่วมกับเยาวชนจากท้องถิ่นทั่วประเทศ ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งเรียกภาษาอังกฤษว่า Ecotourism มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกผมในขณะนั้น เป็นอย่างยิ่ง ในตอนแรกคณะวิทยากรอันประกอบด้วยอาจารย์และนิสิตจากคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์ลูก
รวมทั้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ พาพวกผมเดินทางเข้าไปในป่า
อ่ะถึงไหนแล้วคะ ซ้อมมาตรงไหนคะ
แล้วแจกผ้าพันคอให้ปิดตา จากนั้นพี่ๆ นิสิต
ก็ลูก
ก็จูงมือผมและเพื่อนเดิน ลุกเข้าไป ในป่าลึก แล้วให้ผมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน หยุดที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่ นิสิต บอกว่าให้ผมและเพื่อน ทำ ว่า
ทำความ
ทำความรู้จัก กับต้นไม้นั้นให้มากที่สุด ราวกับ ว่า เขาเป็นเพื่อนที่ สนิทที่สุดและไม่ ได้เจอกัน มานาน แต่มี กติกาว่าห้ามส่งเสียงพูดคุยและ ต้องอยู่ ด้วยความเงียบเท่านั้น
เมื่อพี่ๆนิสิตและเพื่อนคนอื่น
ผมรู้สึก
ผมรู้สึกขำและสนุกตื่นเต้น เพราะเป็นกิจกรรมที่แปลกมาก เมื่อพี่ๆนิสิตและเพื่อนคนอื่นๆเดินจากไปแล้ว ทุกอย่างในป่าแห่งนี้ตกอยู่ในความเงียบสงัด มีเสียงนกร้องจิบจิบ
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบนานครั้ง ผมเริ่มทำความคุ้นเคยกับความเงียบจากนั้น ก็เริ่มคลำไปที่ลำต้น ผมคิดในใจเล่นๆว่าผมจะตั้งชื่อให้เพื่อน
การที่ผิวของพนา
คนนี้ว่า
คนนี้ว่าพนาก็แล้วกัน พนาของผมมีผิวขรุขระอยู่ทั่วไป การที่ผิวของพนามีรอยแตกและขรุขระไม่ได้ทำให้พนาเพื่อนของผมอัปลักษณ์แต่อย่างใด ผมกลับรู้สึกถึงความมั่นคงและแข็งแกร่งของเขา เขาคงอยู่ที่นี่มานานเป็นร้อยปีแน่ๆ ผมไม่เคยมีเพื่อนอายุมากเช่นนี้มาก่อน แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเขามีวัยต่างกับผมเลยให้เขาความอบอุ่นกับผม
เขาให้ลูก เขาให้
เขาให้ความอบอุ่นกับผมเมื่อผมลองโอบกอดเขา ผมกอดเขาไม่มิด เขาคงตัวใหญ่มากทีเดียว
โอเค